วันนี้โฟล์คซองลองเที่ยวมาพักที่โครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพร วันนี้เป็นวันที่ แปด มีนาคม สองห้าหกแปด เป็นโครงการพัฒนาส่วนพระองค์ของในหลวงรัชกาลที่เก้า เป็นโครงการที่เลี้ยงชะมดมาเพื่อจะทำกาแฟขี้ชะมด ที่นี่จะมีเจ้าหน้าที่หลายคน นี่ค่ะกาแฟขี้ชะมด ร้านกาแฟขี้ชะมดก็จะเปิดไฟสว่างทั้งคืน นี่เป็นร้านกาแฟขี้ชะมด ก็จะขายในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ซึ่งก็ถือว่าถูกกว่าตามท้องตลาดทั่วไป แต่ว่าจะหาทานยาก จะมีที่นี่ โครงการพัฒนาส่วนพระองค์จังหวัดชุมพร ตรงนี้ก็จะมีโต๊ะไว้ให้นั่งทานกาแฟ หรือว่าเราจะนั่งทานอย่างอื่นก็ได้ นี่ก็จะเป็นจุดเช็คอินให้ถ่ายรูป น้ำทะเลสวย แต่ตอนนี้ฝนตก ตอนนี้ฝนตก เมื่อคืนก็ฝนตก เพราะว่าช่วงนี้พายุฤดูร้อนเข้า ประมาณวันที่ หกถึงเก้า มีนาคม ฝนก็จะตกเป็นช่วงๆ ทำให้ทะเลน้ำทะเลไม่ค่อยใสเท่าที่ควร แต่ว่าอันนี้ก็ยังถือว่าน้ำทะเลใสอยู่นะคะ อันนี้จะเป็นป้ายนิทรรศการจัดให้เข้าชมโครงการในส่วนพระองค์ จะมีหลายอย่างค่ะ แต่ว่าที่เน้นที่สำคัญก็คือการเลี้ยงชะมดจะมีเจ้าหน้าที่เลี้ยงอยู่หลายคน เลี้ยงชะมดเพื่อทำกาแฟ เดี๋ยวจะพาไปดูห้องน้ำด้าน ด้านที่ติดกับร้านกาแฟจะเป็นห้องน้ำใหม่เลย วันนี้โฟล์คซองลองเที่ยวมานอนตรงลานที่หน้าร้านกาแฟเลย ตรงนี้จะเป็นลานหิน เป็นหินเกล็ดเล็กๆ แล้วก็ด้านหลังร้านกาแฟก็จะมีห้องน้ำให้บริการ แต่ตรงจุดนี้จะ เข้าไป ตรงนี้ก็ยังมีโต๊ะสำหรับนั่งทานอาหารหรือทานกาแฟได้ ชมบรรยากาศของริมชายหาดได้ น้ำทะเลสวย จังหวัดชุมพรถือว่าน้ำทะเลสะอาดแล้วก็ใส นี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำใหม่เลย จะมีอ่างล้างหน้า แล้วก็แต่จะมีใบสนเยอะนิดนึง อันนี้เป็นสุขาแบบชักโครก มีสองห้อง แต่ในส่วนนี้จะอาบน้ำไม่ได้ อาบน้ำจะไป ตรงจุดลานกลางเต็นท์ จะมีจุดลานกลางเต็นท์ เดี๋ยวจะพาไปชมจุดลานกลางเต็นท์ จริงๆตอนนี้พระอาทิตย์ขึ้นแล้วแต่เมฆฝนมาบัง ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สามารถกางเต็นท์ได้ มีเก้าอี้ให้นั่งเป็นช่วงๆ ตรงนี้ก็จะมีเป็นลานกางเต็นท์ สามารถกางเต็นท์ได้ หลายเต็นท์อยู่ เป็นสิบเหมือนกันค่ะ แล้วก็มีศาลาให้นั่งพัก มีไฟฟ้าให้ใช้ เจ้าหน้าที่เขาจะดูแลดีน่ารัก เขาก็ ห้องน้ำจะอยู่ด้านนี้ ตรงนี้เป็นลานกางเต็นท์ทั้งหมด ลานกางเต็นท์ทั้งหมด ให้ชมบรรยากาศรอบๆ ค่าบริการสำหรับ กางเต็นท์กับจอดรถนอนเท่ากันเลยค่ะ ท่านละห้าสิบบาท มีน้ำ มีห้องน้ำ มีไฟฟ้าให้ใช้ แล้วก็ตรงหน้า ประตูทางเข้า เขาจะเขียนป้ายติดไว้ว่าเปิด แปดโมงถึงสี่โมงเย็น อันนั้นก็คือเป็นร้านกาแฟเปิด จะไม่เกี่ยวกับการที่เรามากางเต็นท์ ถ้าเรามากางเต็นท์นี่ เขาจะ เปิดให้ถึงห้าทุ่มเลย จะมีเจ้าหน้าที่ไปปิดประตูตอนห้าทุ่ม หมายถึงว่าล็อกกุญแจตอนห้าทุ่ม ตรงนี้ค่ะจะเป็นห้องน้ำ จะเป็นอาคารเดียวกัน แต่แบ่งแยกชายหญิง ห้องน้ำก็จะสะอาดดี นี่จะเป็นห้องน้ำ แบบชักโครกแล้วก็มีห้องอาบน้ำให้ด้วย นี่ค่ะ มีหลายห้องค่ะ มีทั้งห้อง อาบน้ำและห้องชักโครก อยู่ใน ห้องเดียวกัน ซึ่ง กว้าง ห้องน้ำกว้างและก็สะอาด นี่ค่ะ มี อ่างล้างหน้า มีห้องน้ำทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดห้องเลย อาบน้ำได้แล้วก็ เข้าห้องน้ำได้ เป็นห้องสุขาแบบชักโครก อาบน้ำได้ด้วย ห้องน้ำกว้างและก็ใหญ่ ห้องน้ำถือว่าโอเคเลย บรรยากาศดี เมฆฝนกำลังตั้งเค้ามาอีกแล้ว อีกระลอก เมื่อคืนก็ตก เป็นระยะระยะ แต่ไม่ตกไม่หนัก แต่ก็ตกเรื่อยๆ ข้างล่างก็จะมีม้านั่ง ให้นั่ง นั่งทานอาหารนั่งชมวิวทะเลได้เลย อยู่ตรงข้ามกับ ลานกางเต็นท์เลย น้ำทะเลถือว่า ใสดี น่าเล่น ทะเลจังหวัดชุมพร อำเภอปะทิว อำเภอปะทิวจังหวัดชุมพร โครงการพัฒนาส่วนพระองค์ ถ้าท่านใดผ่านมาก็แวะมาพักได้ มาแล้วฝนกำลังมาแล้ว ปล่อยๆมาแล้วค่ะ วันนี้โฟล์คซองลองเที่ยว จะลองชิมกาแฟขี้ชะมดดู
สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ฝากกดติดตามเพื่อรับชมคลิปต่อไปด้วยนะจ๊ะ